สวัสดีครับ เพื่อน รถไฟทางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ ก็มา บันทึกภาพบันทึก เป็นคลิป เพื่อเอาไปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับการ สร้างทางรถไฟรางคู่นะครับ ก็ เตรียมหน้างานนะครับลักษณะ ครับก็จะทำเป็นคลิป ยาวๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างจุใจซะหน่อย ครับก็เก็บรายละเอียดรอบๆไปทำงาน นะครับ เพราะผมเป็นทีมสำรวจนะครับก็ มา ควบคุมผู้รับเหมาอีกทีนะครับ เก็บภาพบรรยากาศได้ใกล้ชิดแล้วก็เอาไปเผยแพร่ให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความบันเทิง มาปรับแบบกันนะครับ ก็ จะทำเป็นคลิปยาวๆสักหน่อยเพื่อให้เพื่อนๆได้ได้ ชม หน้างานก็ประมาณนี้แหละครับเมื่อคืนนี้ก็ฝน ตกเยอะนะครับ เละ รถไฟทางคู่นะครับ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับ ก็เก็บ บรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็ รื้อแบบแล้วครับไปเข้า เอาไปเข้าแบบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขตอำเภองาวงานก็เริ่มเร่ง นะครับ ฝนตกฝนลำคืนฝนตกเยอะนะครับ เก็บ ภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันครับนี่คือ ช่วงอำเภองาวนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศชมธรรมชาติ นะครับแต่เราจะเน้นเรื่อง การสร้างทางรถไฟนะครับ สร้างทางรถไฟ ก็มี ธรรมชาติบรรยากาศ คลิปก็จะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยแล้วนะครับเพื่อเอาใจเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมกันนะครับไปก่อนนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ครับพบกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ